ป้าคะ ป้าทำเงินตกค่ะ
ขอบใจมากนะหนูที่บอก
มาค่ะ เดี๋ยวหนูช่วย
เออ
ครบไหมคะ
หนูนี่ใจดีจริงๆเลยนะ <laughs> งั้นป้าไปก่อนนะ
คุณครับ
เฮ้ย คุณตำรวจ คุณตำรวจมาตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
เอ่อ ก็มาได้สักพักแล้วเหรอครับ
มาได้สักพักแล้ว แล้วคุณตำรวจเห็นอะไรหรือเปล่าคะ
เห็นสิครับ เห็นทั้งหมดเลยครับ เห็นว่าคุณทำบัตร เอ ที เอ็ม ตกไว้ครับ นี่ใช่ของคุณหรือเปล่าครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ ของฉันเองอะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณตำรวจ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่กดตังค์แล้วเหรอครับ
อ๋อ ไม่กดแล้วค่ะ ฉันเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ ร้านนี้ใช้บัตรได้นี่หว่า ฉันเอาสองใบนี้ค่ะ แล้วก็ใบนี้ ใบนี้ ใบนี้ด้วยค่ะ
อ่าค่ะ
ฉันจ่ายผ่านบัตรนะคะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เร็วๆหน่อยสิฉันรีบ
อ้าว ตายจริง บังเอิญจัง
สวัสดีค่ะคุณป้า เจอกันอีกแล้วนะคะ มาซื้อกระเป๋าเหรอคะ
นี่หนูซื้อหลายใบเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะ
งั้นป้าไม่กวนละ ป้าขอเลือกกระเป๋าก่อน
ค่ะ เสร็จยัง เร็วๆสิฉันรีบ
อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
นี่ค่ะ
เออคุณผู้หญิงคะ บัตรรูดไม่ได้อะค่ะ
เป็นไปได้ยังไง ลองรูดอีกทีสิคะ
ฉันลองหลายรอบแล้วอะค่ะ เอองั้นเดี๋ยวฉันเช็คบัตรให้สักครู่นะคะ จะได้ดูว่ามีปัญหาอะไร คุณผู้หญิงคะ คือบัตรมันโดนระงับใช้งานไปแล้วอะค่ะ
อะไรนะคะ โดนระงับ จะเป็นไปได้ยังไง ก็เมื่อเช้านี้ป้ามยังกดอยู่เลย
คะ เอ่ออะไรนะคะ
ไม่มีอะไรค่ะ เอาไงดีวะเนี่ย เลือกไว้ตั้งหลายใบ ไม่มีเงินจ่ายซะงั้น
ป้าเอาใบนี้จ้ะ
เอ่อถ้างั้นฉันขอคิดเงินให้กับคุณผู้หญิงท่านนั้นก่อนนะคะ
เชิญตามสบายเลยค่ะ
จ้ะ ป้าจ่ายผ่านบัตรนะจ๊ะ
เอ่อใบนี้ราคา สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวรอใบเสร็จสักครู่นะคะ
เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เฮ้ย
เจอกันอีกแล้วนะครับเบอร์จริงๆเลยอะ
คุณตำรวจ คุณตำรวจมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ
อ๋อ ผมก็มาตามจับคนร้ายครับที่ขโมยบัตร เอ ที เอ็ม แม่ผม
ฮะ แม่
เบ เดี๋ยวแม่ลงไปกดเงินแป๊บหนึ่งนะ รอในรถนี่แหละ
ให้ผมไปเป็นเพื่อนไหมครับแม่
ไม่ต้อง แค่ตรงนี้เอง แม่ไปแป๊บเดียว เดี๋ยวแม่มา
ก็ได้ครับ
จ้ะ
ฮัลโหลครับแม่
ว่าไงเบ
แม่ครับแม่ช่วยกลับไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนได้ไหมครับแล้วก็ขอคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อสิบห้านาทีที่แล้วครับแถวแถวตู้ เอ ที เอ็ม ตรงร้านสะดวกซื้อครับ
ฮะ ทำไม มีอะไรหรือเปล่า
ก็ผู้หญิงที่แม่เจอเมื่อกี้ครับเขาพยายามที่จะขโมยบัตรแม่ครับ
ว่าไงนะ
ตอนนี้ผมกำลังสะกดรอยตามคนร้ายอยู่ครับแม่เอาเป็นว่าแม่ทำตามที่ผมบอกก็พอนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะนัดอีกทีว่าต้องไปเจอกันที่ไหน
ได้ได้ลูก
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
สวัสดีค่ะ ลูกชายป้าเป็นตำรวจ พอให้ป้ามาขอกล้องวงจรปิดหน้าร้านแถวตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ ได้ไหมจ๊ะ
ป้าเอาไปทำอะไรคะ
ป้าจะเอาไปจับโจรนะจ๊ะ
อ๋อ ได้ค่ะ ถ้างั้นป้ารอสักครู่นะคะ เดี๋ยวหนูโหลดให้ค่ะ
จ้ะ ขโมยของใครไม่ขโมย มาขโมยของแม่ตำรวจ พลาดไปละหนูเอ้ย <laughs>
หลักฐานแน่นขนาดนี้หวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธนะครับ
ถึงว่าซื้อกระเป๋าซะเยอะแยะเชียวที่แท้เนี่ยก็ขโมยบัตรคนอื่นมานี่เองอะ
แล้วยังไงล่ะคะ สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็สลับคืนไปแล้วไม่ใช่เหรอคะโอ้ย ไม่น่าพลาดเลยฉัน
ไม่ใช่แค่พลาดหรอกนะครับ แต่มันไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วนะครับ ไปเข้าคุก
คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะ ฉันขอร้อง อย่าจับฉันเลยนะคะ ป้าคะฉันขอโทษค่ะ คุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะ อย่าจับฉันเลยนะคะ
ให้ความร่วมมือด้วยครับ
คุณตำรวจ
ผู้ชายหรือผู้หญิง ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงค่ะ
เอาล่ะ พวกเธอทั้งสามคนก็ตั้งท้องลูกผู้หญิงกันทั้งหมด แต่เด็กคนไหนล่ะ ที่จะเป็นลูกของตาเบ เราต้องมาพิสูจน์กัน แตงโม นี่เธอหลอกพวกฉันเหรอ
เออคือ คือหนูขอโทษค่ะ หนูร้อนเงินน่ะ หนูต้องการใช้เงินนะคะ
ฮึฝันไปเถอะ แม้แต่บาทเดียวเธอก็ไม่ได้จากฉัน เพราะฉันไม่ชอบคนโกหก ปุ๊ก เอาตัวแม่นี่ออกไปจากบ้านฉัน
โอ๊ยไป
เอาของเธอไปด้วย
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน ไป ปล่อยฉันนะ ไป ไป
ไหน ขอดูหน่อยสิ มันต้องอย่างนี้สิ ว่าที่ลูกสะใภ้แม่ ยินดีกับพวกเธอสองคนด้วยนะ พวกเธอสองคนผ่าน ไป ตามฉันเข้าไปรับเงินรางวัลในบ้าน
โห คุณผู้หญิงให้พวกเราคนละแสนเลยเหรอคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่หนูเกิดมา หนูยังไม่เคยจับเงินเยอะขนาดนี้เลยอะค่ะ
แค่แสนเดียวเองเหรอ แล้วมันจะไปพออะไรล่ะ ไหนบอกว่าจะได้สามสิบล้านไง แค่แสนเดียวเนี่ย ค่าหนุ่มค่าพ่ออ้อมก็หมดแล้วปะ
ฟังฉันนะ เงินแสนเนี่ย มันเป็นเงินก้อนแรกที่ฉันให้เป็นรางวัลเฉยๆ อย่าลืมสิ ว่าฉันยังพิสูจน์ไม่ได้ ว่าใครท้องกับลูกฉันจริง สามสิบล้านน่ะ ฉันให้กับลูกสะใภ้ฉันเท่านั้น
คุณแม่คะ คนที่นอนกับลูกชายคุณแม่เนี่ยเมื่อเจ็ดเดือนก่อนอ่ะคือหนูจริงๆนะคะ ถึงลูกชายคุณแม่เนี่ยจะเมาจนไม่ได้สติก็เถอะ
ไม่จริงค่ะ ฉันตั้งหากที่เป็นคนนอนกับคุณเบ
นี่ หน้าอย่างเธอเหรอ ลูกชายเศรษฐีทั้งหล่อทั้งรวยจะนอนด้วย ถึงเขาจะเมาก็ตามเธออย่ามาโกหกไปหน่อยเลย
ใครกันแน่คะที่โกหก
เอาล่ะ ใครพูดจริงใครพูดโกหกถึงเวลาก็รู้เอง เอาเป็นว่าวันนี้พวกเธอสองคนทานข้าวเย็นที่นี่ก่อนเสร็จแล้วค่อยกลับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม ฉันตัดสินใจแล้ว ว่าใครจะได้เป็นสะใภ้ของฉัน ยินดีด้วยนะฉันขอเลือกเธอเป็นสะใภ้
เฮ้ย แม่
นี่มันอะไรกันคะ คุณแม่บ้าไปแล้วเหรอ ที่เลือกยายหน้าป่วงนี่เป็นลูกสะใภ้อะ
ไม่ได้นะแม่ ผมเนี่ยจะไม่ยอมรับผู้หญิงคนนี้มาเป็นเมียผมเด็ดขาดอะ
และใครใช้ให้แกเมาจนจำอะไรไม่ได้ล่ะเออตาเบ ก็ผู้หญิงสองคนเนี่ยเขาบอกเขานอนกับแกเมื่อเจ็ดเดือนก่อน แม่ก็ต้องใช้วิธีของแม่ที่เลือกหาสะใภ้เพียงคนเดียว
วิธีอะไรเหรอคะ
ก็ทดสอบคุณธรรมทางใจนะสิ ทำบุญทำทานกับคนแก่ด้วยจ้า ทำบุญทำทานกับคนแก่ด้วยจ้า
เงินแสนหนึ่งซื้ออะไรดีนะ
ทำบุญทำทานกับคนแก่ด้วยจ้า
เอามือของแกออกไปจากขาของฉันเลยนะอีสกปรก
ทำบุญทำทานกับคนแก่ด้วยจ้า
ไม่มี ถึงมีอ่ะฉันก็มีให้หรอก
ทำบุญทำทานช่วยเหลือคนแก่หน่อยจ้า
โหลุง นี่จ้ะ ฉันให้ลุงหมื่นหนึ่งเลยนะ เก็บไว้ดีๆล่ะ ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
โอ้ยแม่ไม่ได้นะแม่แบบนี้ผมไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ได้ ใครใช้ให้แกไปไข่ทิ้งไว้แล้วจำไม่ได้เองล่ะ
อ๋อ ผมจำได้แล้วจำได้แล้วแม่ <laughs> คือ ผู้หญิงที่ผมไปนอนด้วยเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะ คือคุณกี้ครับ
ไม่จริงค่ะ คุณโกหกอ่ะ
ไม่ไปไม่ได้นี่ฉันจะบอกให้นะต่อให้ฉันเมาแค่ไหนเนี่ยฉันก็ไม่มีทางเอาคนอย่างเธอมาเป็นเมียหรอก
แกแน่ใจนะ ว่าแกจำได้แกนอนกับผู้หญิงคนนี้จริง
จริงครับแม่
ถ้าเป็นอย่างที่แกพูดจริง ฉันก็ยินดีกับเธอด้วย
เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าคนที่จะมาเป็นสะใภ้บ้านเนี่ยต้องเป็นฉันคนเดียวเท่านั้น โอ๊ย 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 โอ๊ยคนโอ๊ยโอ๊ยช่วยฉันด้วยคนฉันจะคลอดแล้ว
พวกแววรถออกเร็ว
อยากลองอุ้มลูกดูไหมคะ
อ่ะ ครับ เออทำไมลูกหน้าตี๋จังเลยครับทำไมไม่เห็นเหมือนผมเลย
เอ่อ ลูกเหมือนปู่ฉันนะคะ พอดีว่าปู่ฉันเนี่ยมีเชื้อสายจีนอยู่
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วสินสอดสามสิบล้านฉันล่ะคะ
อ๋อ
เธอจะไม่ได้สินสอดอะไรทั้งนั้น
คุณแม่ คุณแม่พูดแบบนี้หมายความว่าไงคะ คุณแม่เลือกหนูเป็นลูกสะใภ้แล้วนะคะ และอีกอย่างหนูก็มีลูกสาวให้คุณแม่แล้วด้วย
เธอแน่ใจเหรอว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของตาเบจริง
ก็ใช่สิคะ เบเขาก็ยืนยันแล้วด้วยว่าเป็นหนูอ่ะ คุณแม่ยังจะเอาอะไรอีกคะ
ฉันว่าจะไม่อะไรกับเธอแล้วนะ แต่เธอดันโป๊ะแตกซะก่อน
โป๊ะแตกอะไรเหรอคะคุณแม่
ตาเบอะนอนกับผู้หญิงเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้ว ยังไม่ถึงเก้าเดือนเลย แต่เธอดันคลอดลูกเมื่อวาน บอกเธอว่ามันแปลกไหม
เอ่อ หนูคลอดก่อนกำหนดนะคะคุณแม่
เลิกโกหกได้แล้ว ฉันถามหมอมาหมดแล้ว คุณหมอแน่ใจเหรือคะว่าเด็กในท้องไม่ได้คลอดก่อนกำหนด
หมอแน่ใจครับ จากการเช็คอายุครรภ์เนี่ย คนไข้มีอายุครรภ์ครบเก้าเดือน ถือว่ากำหนดคลอดพอดีครับ
ถ้างั้นคุณหมอช่วยตรวจ ดี เอ็น เอ ความเป็นพ่อลูกให้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อได้ครับ เรื่องนี้ไม่มีปัญหาเลยครับ
เออ และคุณหมอช่วยตรวจเด็กในท้องนี้ของแม่หนูคนนี้ให้ด้วยนะคะ
ครับผม
เฮ้ย นี่ถ้าจะท้องมาแล้วเก้าเดือน งั้นเด็กคนนี้ก็ไม่ใช่ลูกฉันนะดิ
ฉันตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กคนนี้มาเรียบร้อยแล้ว แล้วผลก็ออกมาแล้วด้วย
ว่าไงครับแม่ ผลว่าไง
บิวเข้ามาในห้องนี้หน่อยสิเด็กที่เพิ่งคลอดเนี่ยไม่ใช่ลูกแก ส่วนลูกแกน่ะอยู่ในท้องแม่หนูคนนี้
เฮ้ย
ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ว่าผู้หญิงที่คุณนอนด้วยเมื่อเจ็ดเดือนที่แล้วอ่ะคือฉันเอง
ไม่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  ไม่จริงอ่ะ
จะจริงหรือไม่จริง ยังไงแกก็ต้องยอมรับความจริง
แต่ผมไม่อยากแต่งงานกับผู้หญิงคนนี้แม่
แกเลือกเอาเองนะตะเบ ว่าแกจะยอมรับผิดชอบการกระทำของตัวเองหรือไม่ แกทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งชีวิตต้องเปลี่ยนไปตลอดกาลฉันไม่เคยสอนให้แกเป็นคนเห็นแก่ตัวแบบนี้ ถ้าแกไม่อยากรับผิดชอบแม่หนูคนนี้ แม่ก็จะไม่บังคับ
จริงเหรอแม่ขอบคุณมากครับแม่
แต่ทรัพย์สินของแม่ทั้งหมด แม่จะให้หลานสาวที่อยู่ในท้องของแม่หนูคนนี้ ส่วนแกน่ะสร้างแต่ปัญหาแม่จะไม่ให้อะไรแกเลยแม้แต่อย่างเดียว
แม่
ไปกันเถอะแม่หนู
แม่ เดี๋ยวก่อนดิแม่ ไม่ให้อะไรเลยเหรอ แม่ โถ่ พวกแกนั่นแหละ